สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่ 395 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ 395 นะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลข1ครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1ครับ ใต้ฐานมีเส้นแซมนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข2นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข2นะครับ สภาพสวยคมนะครับหมายเลข2นะครับ ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข3นะครับ หลังเป็นตาแผ่นดินนะครับ หมายเลข3นะครับ ต่อไปหมายเลข4นะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ ด้านล่างเป็นรูปหนุมานนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ มีรอยนิ้วมือนะครับด้านหลังนะครับ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบหมายเลข4นะครับ หมายเลข5ก็เป็นหลวงพ่อขันนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อนะครับสองหน้านะครับ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ หมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นพระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ พระถ้ำเสือเนื้อดินหมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นพระชัยหลังช้างนะครับ พระชัยหลังช้างนะครับ หมายเลข7นะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลข8นะครับเป็น พระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ ผงสุพรรณเนื้อดินครับ หมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นพระพุทโธน้อยนะครับ เนื้อผงนะครับ หมายเลข9นะครับ พระพุทโธน้อยนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ11นะครับ เป็นพระปิลันเป็นพระวัดพับนะครับ วัดพับพิมพ์สมาธินะครับเก่าเลยนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ วัดพับพิมพ์สมาธิหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับปี12นะครับ เป็นรูปถ่ายติดกระจกนะครับหมายเลข12นะครับ หมายเลข13นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับรศ200นะครับหลังพระอาจารย์ทิมนะครับ14นะครับเป็นนางพญานะครับ เป็นนางพญานะครับหมายเลข14นะครับ หมายเลข15นะครับเป็น เหรียญบาทน้ำมนต์นะครับวัดบวรนะครับ16นะครับเป็นพระปิดตานะครับวัดโคนอนครับ เป็นปิดตาวัดโคนอนหลวงปู่เอี่ยมนะครับต่อโค้ดนะครับ17นะครับเป็นศิวลีหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับ ศิวลีหล่อหลวงพ่อแฉ่งหมายเลข17นะครับ หมายเลข18นะครับเป็นพระปิดตากนกข้างนะครับหลวงปู่โตะนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เก่าเลยนะครับ20นะครับเป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นนางกวักนะครับหลวงพ่อสวงนะครับวัดชีปะขาวนะครับ เป็นนางกวักหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข21นะครับ หมายเลข22นะครับเป็นราหูนะครับ ราหูหล่อนะครับเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข22นะครับ23นะครับเป็นปกจตุรพิธนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับปี17นะครับ24นะครับเป็นพระผงลูกเหมือนนะครับหลวงปู่ทิมวัดอาหารไร่นะครับ <coughs> พระผงลูกเหมือนหลวงปู่ทิมวัดอาหารไร่นะครับทาบอลนะครับ25นะครับเป็นหนุมานนะครับ หนุมานหลวงปู่ทิมนะครับ อุดผงนะครับ26นะครับเป็นขุดสระนะครับหลวงปู่เผือกนะครับ เป็นพระผงขุดสระหลวงปู่เผือกนะครับ หมายเลข27นะครับ เป็นสมเด็จหลังลูกเหมือนนะครับหลวงพ่อทบนะครับ สมเด็จหลังลูกเหมือนหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ เลข27นะครับ28นะครับเป็นพระผงแจกแม่ครัวนะครับหลวงปู่สุขนะครับ หมายเลข29นะครับเป็นพระสามนะครับ เนื้อดินนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ30นะเป็นขุนแผนนะครับชมตลาดหลวงพ่อกวยนะครับ ขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อกวยนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ